ปั้นเหน่งที่เห็นคล้ายกับปั้นเหน่งแม่นาคที่คุณอเนกนาวิกมูลเคยพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ
เป็นปั้นเหน่งใครไม่ยืนยัน แต่เป็นสี่เหลี่ยมลักษณะลงมางี้ข้างล่างบานข้างบนสอบ แล้วก็บนปั้นเหน่งนี้ ก็มี อักขระนะฮะ ซึ่งเจ้าของบอกว่าเป็นการเขียนคำบารมีสิบทัศก็คือบารมีสิบประการ
และจากการออกข่าวสืบหาปั้นเหน่งแม่นาคในตลาดพระแห่งหนึ่งก็ทำให้เราได้วัตถุที่เรียกว่า ปั้นเหน่งแม่นาคมาอีกหนึ่งชิ้นในราคาไม่กี่พันบาทนะครับ
มีอยู่กี่อันละเนี่ย
แต่ก็เคยเห็นแวบๆว่าเป็นหน้ากะโหลก หน้าหน้าผีไม่ใช่เป็นหัวกะโหลกนะครับไม่ได้เป็นหัวแต่เป็นเฉพาะหน้า เหมือนเหมือนแก่หน้าคนอย่างเงี้ย จากตรงนี้ถึงตรงนี้เท่านั้นเอง หน้าคนอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นกะโหลกผีอืม
หมายถึงเป็นส่วนแผ่นหรือเปล่าแผ่นแผ่นแผ่นกะโหลกหรือเปล่าครับ
แผ่นนะ ครับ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 
เป็นแผ่นขาวๆเล็กๆกลมๆไม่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 ถึงกับกลมมนมากแต่ก็ก็เป็นกลมๆกึ่งกลมๆแล้วก็จะมันมากมันปลาดเลย
ครับ ครับ อืม
มันปลาดเลยเหมือนเหมือนกับเหมือนแบบเออเออ
อืม ครับ ลงชะแลกขัดไว้อย่างนั้นเลยอืม
เหมือนกับ ลงชะแลกเหมือน เปลือกหอยอะไรเงี้ยที่มันมันอะไรเงี้ยนะครับเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
ปั้นเหน่งแม่นาคตามที่ระบุไว้ในบันทึกและเอกสารเก่าแก่รวมถึงคำบอกเล่าของผู้พบเห็นมีลักษณะที่แตกต่างกันครับ บ้างว่าเป็นวงรีหรือเป็นสี่เหลี่ยม มีรูสำหรับคล้องเชือกทำเป็นเข็มขัดหรือขนาด อาจยาวถึงสี่นิ้วหากเราเจาะกระโหลกหน้าผากมนุษย์เพื่อทำเป็นรูปทรงคล้ายหัวเข็มขัด จะสามารถทำได้หรือไม่ และจะมีลักษณะอย่างไร ผมเดินทางมาที่ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรเพื่อพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านโครงกระดูกที่อาจช่วยคลายข้อสงสัยและเห็นความเป็นไปได้ในการตรวจวิเคราะห์ปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงครับ ณัฐมนต์ ผู้รีพัฒน์พงศ์นักมนุษยวิทยากายภาพซึ่งศึกษาด้านการตรวจวิเคราะห์โครงกระดูกโดยตรงมองถึงความเป็นไปได้สำหรับการเจาะกระโหลกหน้าผากมาทำเป็นปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงณัฐมนต์บอกว่าสามารถทำได้จริงโดยผู้ที่มีความชำนาญและเข้าใจในลักษณะทางกายภาพของกระโหลกศีรษะมนุษย์ครับ
ในเรื่องของการแพทย์เนี่ยเขาก็มีการเจาะกะโหลกมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเพื่อรักษาโรคนะคะ คิดว่าไม่คงไม่ยากคงจะ น่าจะเป็นไปได้ถ้าจะทำนะคะตรงโพรงจมูกเนี่ยขึ้นมาถึงสันคิ้วเนี่ยด้านในจะมีสัน แหลมๆนะคะอยู่แล้วก็ด้าน ด้านหน้าตรงตรงระหว่างคิ้วของคนเราเนี่ยจะมีโพรงอากาศอยู่ว่างๆที่เขาเรียกว่าไซนัสนะคะเวลาที่ เราไม่สบายหรือว่าอะไรเป็นไซนัสเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเจาะกะโหลกหน้าผากจริงๆเนี่ยก็ควรจะน่าจะเป็นตำแหน่งที่เหนือสันคิ้วขึ้นมา อยู่สักบริเวณอาจจะตรงถ้าเรียกได้ ถ้าถ้าเรียกในคนปกติก็อาจจะบริเวณตีนผม เหนือขึ้นมาเนี่ยนะคะตรงตีนผมขึ้นไป บริเวณนี้ ซึ่งด้านในเนี่ยก็คือจะจะค่อนข้างเรียบจะไม่มีจะไม่มีสันแหลมๆตรงนี้อยู่นะคะ
การเจาะชิ้นส่วนกระโหลกหน้าผากมาทำเป็นปั้นเหน่งจะได้วัตถุที่มีลักษณะเฉพาะยากจะลอกเลียนแบบคือมีความโค้ง และด้านตัดขวางจะต้องมีรูพรุนครับ
ถ้าเกิดว่าเจาะเป็นเป็นกระดูกที่เจาะมาจากตรงส่วนหน้าผากจริงๆเนี่ย ก็น่าจะเป็น ลักษณะที่ มีความโค้งไม่ใช่แบนเรียบนะคะแล้วก็ ด้านในเนี่ยอาจจะมีรอยขรุขระเล็กน้อยซึ่งเป็น texture ตามธรรมชาติของกระดูก แล้วก็ ระหว่าง ระหว่างตรงตรง ส่วนด้านด้านนอกกับด้านในเนี่ยจะเป็นลักษณะของกระดูกที่เป็นกระดูกหนานะคะและส่วนด้านกลางส่วนตรงกลางเนี่ยจะมีรูพรุน ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้ สร้างเม็ดเลือดอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว ตัวชิ้นกระดูกเนี่ยจะไม่จะไม่แน่นไปทั้งชิ้นนะคะมันจะมีรูพรุนอยู่ตรงกลางด้วย
และเมื่อเปรียบเทียบพิจารณาจากภาพปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงที่บางอ้อได้บันทึกไว้ ก็ได้รายละเอียดและข้อสังเกตที่น่าสนใจครับ
ดูลักษณะดูจากสีของกระดูกที่เห็นในรูปนะคะสีค่อนข้างใกล้เคียงกับ กับกระดูก ซึ่งถ้าเกิดเป็นกระดูกเก่านี่ก็น่าจะสีออกแนวๆนั้นนะคะแล้วก็ดูความโค้งถ้าสันนิษฐานเอา ลองเดาเอาจากจากรูปที่เห็นเนี่ยจากแสงที่ตกกระทบอะไรดูดูถ้าจะมีความโค้งอยู่บ้างแต่ว่ามากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็บอกไม่ได้แล้วก็ ดูจากด้านหลังของกระดูกเนี่ยจะมีเห็นมีรอยเป็นเส้น ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรอยเส้นเลือดหรือเปล่าดูคล้ายนะคะ ค่ะซึ่งก็ มีความเป็นไปได้อาจจะเป็นชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะแต่ว่าจะเป็นส่วน หน้าผากหรือเปล่าเนี่ยไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจน
ส่วนปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงที่เราบูชามาจากตลาดพระแห่งหนึ่งในหลักพันบาทวิเคราะห์ได้ว่าอาจไม่ใช่กระดูกมนุษย์นะครับ บางอ้อได้ส่งภาพของวัตถุที่เชื่อกันว่าเป็นปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ความเป็นไปได้ที่จะเป็นชิ้นส่วนกระโหลกหน้าผากแม่นาคพระโขนงหรือไม่ครับ
เป็น ดี เอ็น เอ ของแม่นาคหรือพูดง่ายคือเป็น ดี เอ็น เอ คนหรือเปล่า ต้องยอมรับนะคะว่ามันเป็นกระบวนการตรวจพิสูจน์แบบทำลาย ก็คือจะต้องผ่าแล้วก็ทุบค่ะ ทุบแล้วถึงจะเอาไปสกัด มันก็เสียของ ต้องผ่าแล้วก็ทุบค่ะ ในกระบวนการสกัดเนี่ยเราจะสามารถได้ ดี เอ็น เอ ซึ่งตอนนี้ตอบไม่ได้ว่าจะได้ ดี เอ็น เอ มันมีสามอย่าง ดี เอ็น เอ ในนิวเคลียส นะคะถ้า ดี เอ็น เอ ในนิวเคลียสเนี่ยถ้าแม่นาคมีญาติทางแม่ จะช่วยไม่ใช่ญาติทางแม่คือถ้ามีญาติสายตรงอยู่ออกมาไล่กันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย อาจจะพอดูได้แต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะแม่นาคมันนาน ใช่ไหมคะเพราะนั้นนิวเคลียสไม่ช่วยก็เหลืออันที่สองคือไมโตคอนเดรียค่ะ ไมโตคอนเดรียเนี่ยจะช่วยก็คือใครก็ตามที่สืบสกุลจากแม่นาค ดี เอ็น เอ ที่ผ่านมาทางผู้หญิงทั้งหมดนะคะ ก็จะปรากฏว่าเหมือนกับแม่นาคไมโตคอนเดรียบอกได้ อันที่สามก็คือ ดี เอ็น เอ ใน Y โครโมโซมอันนี้ตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าแม่นาคเป็นผู้หญิงก็ไม่สามารถใช้เรื่องนี้ได้
การตรวจ ดี เอ็น เอ หรือรหัสพันธุกรรม ต้องทุบทำลายวัตถุที่ตรวจครับ จึงยากที่จะมีใครยินยอมให้ตรวจพิสูจน์ และหากจะเป็นชิ้นส่วนกระโหลกหน้าผากแม่นาคพระโขนงจริง ระยะเวลาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี และไม่มีทายาทมาเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ก็อาจทำให้การตรวจพิสูจน์ด้วยรหัสพันธุกรรมสูญเปล่าครับ
ถ้าจะบอกว่ามันเป็นกระดูกผู้หญิงหรือผู้ชายต้อง ดี เอ็น